แนะนำอาหารป่า โอ้เมนูเยอะแยะเลย กบปลาไหล หมูป่า เครื่องแกงกระจาย โอ้โหบรรยากาศดีมากชมหน่อยนะครับชมหน่อย ชมหน่อย บรรยากาศเพื่อนๆโอ้แนวอาหารป่า เผ็ดๆเลย นี่ อยู่แถว อ่างทองเพื่อนๆบรรยากาศ อืมต้นอะไรนะ อืมบรรยากาศ ใหญ่มากเลย ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นอะไรครับ
ใหญ่มากอ่ะโอ้
มะขามเทศครับ
เป็นร้อยปีนะฮะเนี่ย
โอ
เป็นร้อ้ยปี
ตั้งแต่ตั้งแต่ป้าเล็กๆมากี่ร้อยปีแล้วแค่หกสิบ
ใหญ่มากเลยนะ
หกสิบกว่า
มะขามเทศเหรอครับ
มันยาวน่ะ
โอ
ถ้ามันล้ม้นะนี่ก็เลยให้เทศบาลเขามาตัด
โอ้ใหญ่มากเลย
ให้เทศบาลมาตัดงั้นถ้ามันล้มนะ
อืม มะขามเทศ นี่ครับบรรยากาศอาหารป่า เดี๋ยวเรามาดูเมนู บรรยากาศแนวบ้านสวน
ปลาไหล
อันนี้เป็น ปลาไหล จานหนึ่งปลาไหลเปี๊ยะปลาไหลด้วย
เนื้อ ข้าว
เนื้อเนื้อ
ข้าวพอไหม
ปลาไหล
ต้องข้าวเปล่าจานครับ
มีน้ำซุปด้วย
ข้าวเปล่าจานหนึ่ง ก็ตัวใหญ่ปลาไหลปลาไหลหน้า
กะเพราเนื้อโอ้น่าทาน เมนูถัดมากะเพรากุ้งเออ พริกแกงกุ้ง